สวัสดีครับผมคุณอยู่กับผม PYCSRJ และนี่คือ Hero of Newerth นะครับผมนี่ก็เป็นการแบนตัวนั่นเองนะครับ จริงๆเกมนี้เป็นรีมันเป็น replay นะทุกคนไม่ต้องไปคิดมากนะฮะผมกดโปรแกรมโหลดไว้แล้วแล้วทีนี้ก็เรียบร้อยครับ <laughs> มันเสียไฟล์มันเสียนะฮะ ก็ไฟล์เสียไปก็เลยต้องมานั่งดู replay และภาพใหม่นะครับมาดูกันนะอาจจะภาพดีไม่ดีไงก็ฝากบอกกันด้วยนะครับผมมา แม่ ดูซินะ ฝั่งผม draft เป๊ปมาหนึ่งตัวนะครับมา ฝั่งนู้นก็ไม่รู้จะ draft ตัวอะไรมามั่งนะครับนู่นเหมือนเหมือนดูการแข่งอ่าแล้วฝั่งรีเจนหรือฝั่งผมเนี่ย draft อารูน่าอีกหนึ่งนั่นเองมีเป๊ปและอารูน่ามาแล้วนะครับ แคลงอีกหนึ่งตัวเป็น carry ครับผม อ่าฝั่งนู้นน่าจะแก้เกมกันตอนท้ายๆนะครับผมดูฝั่งผม draft ตัวมาก่อนสามตัวแล้วน่าจะหาทางมาแก้ได้นะครับ มา ดูซิว่าจะเลือกใครบ้างแต่ผมนี่เลือกเป็นตัวอ่า Pandamonium นะครับจริงๆเกมนี้ มา Pandamonium ฮะผมเลือกมาแล้วมาไนท์ฮาวเอาละ เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันในเกมนะครับว่าแต่ละฝั่งจะมีใครต่อใครบ้างนะครับมาดูกันเลย ไป ตอนนี้ก็เริ่มเข้าเกมอ่า Hero of the Earth ใน map Mid War นะครับ น่าจะมันอ่ะมา โอเคขยับซ้ายขวาได้อัพหนึ่งผมอัพหนึ่งสองสามนะครับฝั่งนู้นขอทำการ เริ่มเกมใหม่นั่นเองนะครับส่วนฝั่งผมจะมี Pandamonium เปปเบิลแล้วก็อารูน่าไนท์ฮาวแคลงนะฮะฝั่งนู้นจะมี มาเทอร์นะฮะเมกเบนเดอะแมดแมนแล้วก็ตัวด็อกเตอร์รีพอเซอร์วาชีฟนั่นเองนะครับ เอามาแก้ทางเจ้าตัวนี้นะฮะนี่เลยเจ้าแคลงกับเจ้าเปปเบิลที่มี blink นะครับ ตัวนี้ก็สามารถ blink ได้ตัวนี้ก็สไลด์ไปมาได้นะครับสามารถหนีได้เลยโอ้โห เป็นการแก้เกมที่เจ๋งพอสมควรเอาละ ออกเป็น power supply นะครับผมแล้วก็เลือดหนึ่งขวดมานาสามขวดนะครับเพราะว่า Pandamonium ต้องใช้ skill ทั้งหมดสี่ skill เลยใช้ mana ค่อนข้างสูงนะครับเกมนี้ เอาละมาดู แพนด้ากำลังวิ่งอยู่นะ น่าจะวิ่งไปบัง creep โอเค อาจจะเมาเมาหน่อยฮะเมื่อกี้เมาลวนๆไปแล้วครับผม มา ตอนนี้แพนด้าไปแล้วครับ บัง creep อยู่นะฮะมีการจุดพลุเกิดขึ้น แพนด้าวันนี้กำลังฟาด creep ไปเรื่อยๆนะฮะเพื่อเอาเลเวลตอนต้นเกมโอ้โห carry เหล่า carry ล้าไปหมดเลยนะครับผมแพนด้าไม่ได้สักหน่อยเลย ทุบให้หนึ่งที ไม่ได้ลาดอีกแล้วทุบ creep ไปรอลัดสวยนี่ไงลาดนิดหนึ่งอ้าวหลวงพ่อเก่าๆมาวาชีฟใส่ skill โดน skill หลวงพ่ออีกทีนึง แสบๆร้อนๆคันๆนะฮะไม่ได้ลดเลือดไปมากเท่าไหร่แต่ก็พอสมควรอยู่เลย มีตังค์อยู่สองร้อยนะครับกดดูหน่อย ดูสิ ว่าใครออกอะไรบ้างนะครับแน่เป๊ปออกขวดอ่ามาแล้วก็อรุณาออกขวด ตัวของไนฮาวก็ออกเป็นขวานแล้วก็เจ้าตัว power supply นะครับแม่เริ่มมีการใช้ skill กันมากขึ้นโอ้โห แพนด้าดึงมา เรียบร้อยโอ้โหแพนด้าเป็นศพแน่หรือเปล่าแพนด้าหนีแพนด้าหนีหนีแบบสุดชีวิตหนีแบบสุดชีวิตโอเคตบตบหลังกระโดดเตะหลังโอ้โหอารูน่าปากบ้องใส่หลวงพ่อร่วงไปนะครับ โอ้โหยังคงไล่ตีกันเรื่อยๆฝั่งทางของรีเจนไปฝั่งขึ้นน้ำนั่นเองแพนด้าก็เวลสี่แล้วบ้านช่องไม่กลับนะครับเติมเลือดแล้วก็อยู่ต่อเลย มาฝั่งนู้นก็บูดเริ่มใหม่เรื่อยๆนะครับ อ่าโอเค โอ้แพนด้าก็หลวงพ่อมากระทืบหน้าหลวงพ่อทีนึงหันไปแล้วก็ทุบมาสองทีตบหลวงพ่ออรุณาปาบ้องรับอีกหนึ่งตัวนั่นเอง การช่วยเหลือของแพนด้ามันนี่ขึ้นเป็นหนึ่งแล้วนะครับ มาเรื่อยๆเกมนี้ถือว่ามาช้าๆแต่มาชัวร์นะครับ โอ้โหฝั่ง <coughs> ฝั่งรีเจนก็ขอโหวตเริ่มอ่าไม่ใช่โหวตเริ่มเกมใหม่แต่ขอโหวตอยู่ชั่วคราวเนื่องจากเป๊ปออกไปนะครับผมแหม มีการหลุดเกิดขึ้นฝั่งนี้เหลือสี่คนค่อนข้างจะลำบากฮะเพราะว่าตัวเปิดก็จะมีแค่แพนด้ากับอารูน่าที่มี skill stun นั่นเอง ก็ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าตัวแพนด้านี่ก็เป็นเป็น skill ดับตัวนะไม่ใช่เป๊ปที่ว่าจะ stun หลายตัวได้นั่นเอง มีการที่เกิดขึ้นว่าเป๊ปเพื่อนเข้ามาได้แล้ว เพื่อนรออยู่ เข้ามาเร็วอีเวน มา ทีมก็ลาดแม่นจังนะครับผมแคลงได้มีการตัดพ้อแบบน้อยใจว่ากูโดนลาดบ่อยจังว่าสองตัวเนี่ยฮะ ทั้งอารูน่าทั้งไนท์ฮาวนะฮะสองตัวลาดในต้นเกมอ่าแพนด้ามาอัพสามนะครับผม อัพอัพหนึ่งสามหนึ่งสามนะครับเกมนี้เนื่องจากต้องกระโดด stun แล้วก็ทุบให้ครบสี่ทีนั่นเองทุบไป โอ้โหแคลงนะครับแคลงมีการเจ็บนิดนึงนะโดนแมทแมนสไลด์หน้าเข้าไป หลวงพ่องัดหลวงพ่ออีกแล้วกระทืบหลวงพ่ออีกแล้วทีนึงตีโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหรอดไหมแพนด้ารอดไหมแพนด้ารอดนะวิ่งรอดหมอกออกมาแล้วเดินกลับบ้านเดินกลับบ้านไหมไม่กลับนะครับยังอยู่นะฮะนายฮาวกำลังโดนยำอยู่นะฮะเลือดเท่าวัน เอายังไงดีเอายังไงตัดสินใจเอาไงดีวิ่งกลับบ้านดีไหมกลับบ้านดีกว่านะครับกลับพร้อมนายฮาว เป๊กไปยังไม่เข้ามานั่นเองนะฮะ นี่เป็นยังไง มาดูกันปึ๊บมาดูกันที่แพนด้าฮะกำลังเดินกลับบ้านอยู่ นี่ เข้าไปแช่บ่อนะครับเพื่อฟื้นฟูมานาแล้วก็เลือดนี่มีกระโดดโชว์หนึ่งทีนะครับ คิดว่าเท่ไหมมันก็มันก็ไม่ได้เท่นะฮะแต่ว่าอยากโดดเฉยๆ โอเคเอาละไปดูถ้าเป๊ปหลุดอ่าแพนด้าว่าถ้าเกิดเป๊ปหลุดเนี่ย ผมขอขวดนะครับอ่าเพราะว่าเนื่องจากแพนด้ายังใช้ skill สี่ skill นะครับผมก็อย่างที่ว่าไปข้างต้นต้องใช้ mana ค่อนข้างเยอะพอสมควรเกมนี้ วาชีมาอีกแล้ววาชีมาอีกแล้วไม่โดนนะครับ มาป่าไปฟึบ คัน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 เลี้ยวว่าคันคัน แต่ว่าใครโดนบ้องไปตอนเวลตอนต้นเกมนี่ก็ถือว่าเจ็บเยอะนะครับเพราะว่าอารูน่าน่าน่าจะอัพสองนำมานั่นเอง ตีเข้าไป เป๊ปก็ลงแมวคิดได้นะฮะเพราะว่าทีมเราค่อนข้างจะกดดันสี่ต่อศูนย์แล้ว สี่ต่อศูนย์แล้วนะฮะโอ้ยเป๊ปเข้ามาฮะนี่ฮะโอ้ cooldown อยู่ กำลัง cooldown เวลาเข้ามาอยู่นะครับ เราได้มีตัวเข้ามา stun มีตัวเข้ามาเปิดให้นั่นเอง ฝั่งนู้นก็ยืนอยู่ติดป้อมนะฮะเอาข้างติดป้อมเลยเนื่องจากว่าโดนฝั่งอีเจนยำหน้าไปหลายทีนะครับเกิดอาการกลัวกันบ้างแหละมา แพนด้ายังคงวิ่งรัวๆนะครับผมวาชีฟใส่ skill มาอีกแล้วอารูน่านะครับก็แรงก็โดน skill ไป ติดปลาไป เป๊ปยังไม่ลงมานะฮะ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ cooldown กลางเข้ามามาแล้วแพนด้าจะเข้าไปไหมไม่เข้านะฮะ ปาเราอารูน่า stun ไปหนึ่งทีนะครับมีการตกใจกันเล็กน้อย เป๊ปงงๆโอ้โหโดน skill ของวาชีฟอีกหนึ่งนะครับ หลวงพ่อก็จะเอายังไงหลวงพ่อยืนเป็นด่านหน้าให้ถ้าตัวเองเป็นแท้งนะครับผม ฝั่งนู้นมีแท้งแค่หลวงพ่อฮะที่ว่าเป็นไปได้ฝั่งผมก็จะมีผมกับเป๊ปนะครับ นั่นคือแพนด้าเมาเนียมนั่นเองโอ้โหปลาท่าหนึ่งใส่คลิปแต่ว่ากูเจ็บไปด้วย วาชีพก็เอากูซ้ำอีกปลาวาชีพไปทีเลือดหายไปเป็นข้อ เป๊ปเข้ามาทันในสามสิบวิสุดท้ายนั่นเอง โอเคกำจัดคลิปทิ้งไป มาดิ stun โอ้โหเรียบร้อยครับมาแล้วก็ทืบหน้าทืบหน้าแล้วทุบหนึ่งสองสามเอาไปไม่รอดไหมแพนด้าไม่น่ารอดอือตายไปหนึ่งแล้วครับกระโดด ไฟหลังเมกเบนหลังฉีกเลยนะครับผมอ้าวแล้วนายฮาก็โดนมาเธอร์เก็บไปนะครับ เป๊ปมาแล้วเป๊ปมาแล้วไงแพนด้าตามหลังเป๊ปมา แพนด้าตามหลังเป๊ปมาอารูน่าคิวไปสองถ้ามีรูนเฮด เอายังไงเอายังไงหลวงพ่อมาเอายังไงงั้นหลวงพ่อกระโดดกระทืบไปสองตัวทุบโอ้โหแพนด้าได้เก็บไปหนึ่งตัวได้ยังไงต่อกระโดดทุบเมกเบนทุบเมกเบนทุบเมกเบนโอ้โหนายฮาวเก็บเมกเบนไปได้นะครับอือหือมานะครับผมตีทุบทุบ โอ้โหแพนด้ามานี่กำลังโดนโดนโดนไล่อยู่กระโดดโอ้โหกระโดดไม่ทันนะครับไนฮาวได้ลาดไปจังหวะสุดท้ายนี่เอง แพนด้าเป็นรองเท้าโค้ดมาเชลเพื่อทำการวิ่งไวขึ้นนะวาร์ปลงป้อมเลยนะครับผมมามารอดูป้อมเลย แพนด้าลงมาแล้วนะครับผมมาแล้วมาแล้วเอาโดนแล้วกระโดดกระทืบไปทุบไม่ได้ล้านนะฮะ งัดมาหนึ่งจะตีไนฮาวกระโดดลัดเดอะแมนแมนไป ไล่ยิงไปเรื่อยๆนะครับทีมฝั่งผมไล่ยิงฝั่งนู้นวาชีว่าหิวอารูน่าจัดๆเลยนะครับมีความแค้นกับอารูน่าอย่างสุดใจ เนื่องจากโดนปาบ้องตามนะฮะแพนด้ากำลังไล่ตามอยู่โอ้โหอารูน่าโดนวาชีพยำไหมไม่น่ารอดนะครับตีหนึ่งสองสามสี่ทุบ แพนด้าเก็บวาชีพไปได้นะครับ โอเคแข็งก็พยายามฟาร์มคลิปอยู่เป๊ปพยายามฟาร์มนะเนื่องจากเข้ามาท้ายๆแล้วก็ฟาร์มไม่ค่อยทัน แพนด้ายืนแอ๊กแอ๊กเหมือนรออะไรมาส่งสักอย่างนี่ทางอารูน่าพิมพ์ห้าห้าใส่ทีมฝั่งตรงข้ามด้วย โคเด็กก็มาใครออกโคเด็กเอ่ยดูสิ อารูน่าออกโคเด็กโอ้โห ฝั่งผมก็นำสิบสี่ต่อหกนะครับเยอะพอสมควรต่อต้นเกมนะ อือหือหลวงพ่อโดนบ้องไปก็มีเจ็บๆบ้างแหละ โอ้โหแพนด้าก็โดนท่าของวาชีไปหนึ่งที จับไปหนึ่งปุ๊บ เอาไงต่อจะเอาไงต่อหลวงพ่องัดหลวงพ่อมากระทืบหลวงพ่อทุบหนึ่งสองสามสวยแพนด้าได้รัดโอ้โหเป๊ปเก็บทางแมทแมนไป แพนด้าทำการจัดการฝั่งมาเธอร์ไปนะครับผมอือหือตีเมกเบน เมกเบนมี skill blink blink หนีไปแล้วไม่ทันฮะโอ้โหมีการปักหวาดเกิดขึ้นแน่นอนจังหวะนี้แพนด้าทำอะไรอยู่แพนด้ามองหาเพื่อนมองหาเพื่อนไปแล้ว มองหาเพื่อนแม่เห็นว่าไม่เหมาะจังหวะไม่เหมาะไม่ขึ้นไปนะผมเดี๋ยวกลายเป็นเป็นไก่ให้มันกินเปล่าๆมาแล้วจังหวะนี้ ปาเข้าไปแมทแมนโดนไปเกือบหมดหลอดนะฮะ บ้องอลูน่าน่าจะอัพเต็มสีแล้วจังหวะนี้ มาดูกันต่อเรื่อยๆนะครับ <coughs> ไป มา แพนด้ากับบังคีบเอาไว้นะครับหลวงพ่อก็โดนช็อตไปเรื่อยๆนะครับอุ้ย แพนด้าโดนไปด้วยนั่นเอง กันคันกันคันเกมนี้ ปึ๊บหัวชีฟ หัวชีฟไป จัดไปนี่เข้าไป การควบคุมการเล่นฮะ ผมสามารถดูฮีโร่หน่อยนะอ๋อ replay ที่ Pandamonium นะครับผมสวย อุ้ย แพนด้ารอจังหวะนะครับแมทแมนก็โดนทีครึ่งหลอดครึ่งหลอด <coughs> โอเคอารุณาชื่อรุนแยกล่างไปการคีบไปก่อนนะครับผมนี่แข้งกันช่วยยิงเสริม มาแล้ว มาแล้ว เอาวะเป็นหวัดนะครับผมทุกคน ผมพ่อเอาไงแพนด้าอัพหนึ่งเต็มสี่นะครับสามารถหัวหน้าได้สี่ทีนั่นเอง ฝั่งนู้นก็คงจะเกรงกลัวกันบ้างแหละครับโอ้โหปาบ้องไปทีละครึ่งหลอดครึ่งหลอดฮะ ฝั่งนู้นต้องเจ็บกันบ้างแหละครับผม แพนด้ากำลังเดินไล่วนหานะฮะรอคลิปมานะครับเลือกครึ่งหลอดนี่ยังไม่กลับยังอยู่นะครับผม เนื่องจากมี glowstone นั่นเองนะฮะช่วยเพิ่ม mana เพิ่มส่วนต่างๆเพิ่ม mana เพิ่มพลังเลือดเป๊ปออก blink มาเล่นเลยเพื่อนอ๋อ ทางแพนด้ามันเนี่ยมีการสั่งสอนเพื่อนร่วมทีมนะครับผมเป็นกัปตันทีมเป็นไลท์โคลสนะครับ ฝั่งเรากดยอมแพ้นะครับผมกดทำไมวะเนี่ยเฮ้ยใครกดวะ เอาละ จริงๆในฮาวน่าจะเก็บนะครับไม่ใช่ตัวอารูน่านะจริงๆนะ มา เป๊ปจะออก blink โอปิ๊บเป๊ปออก blink มาเล่นแล้วเป๊ปเอาไงเป๊ปเดินเข้าไปเป๊ปเดินเข้าไป blink แม่เกิดดังแมปเรียบร้อยเป๊ปโดนยำ ไม่น่ารอดโอ้โหแมทแมน หลวงพ่อแล้วก็ทางของอ่าด็อกเตอร์ได้ทำการจัดการฝั่งนั้นไปยังไงยังไงต่อยังไงต่อทุบหนึ่งหนึ่งสองโอ้โห กะจะเข้าไปล้าเขาแต่โดนแข้งเก็บภัยแทนนะครับเรียบร้อยอารูน่าก็โดนบ้องเข้าไปนะครับ อนุนาปาบอลเข้าไปแต่ไม่โดนศัตรูนะฮะตัวเองตายไปก่อนสิบแปดต่อสิบเกมได้เปรียบค่อนข้างสูงคอนให้หน่อยไม่คอนนะทีมไม่น่าคอนแน่นอน เกมได้เปรียบขนาดนี้ไปดูที่แพนด้าแพนด้าเข้าไปเอาคลิป ฝั่งนู้นเริ่มมานะฮะ แทงโอ้โหคือกาสตันยังสวยเว็บก็อือแพนด้าโดนไปทุบหนึ่งสองเก็บหลวงพ่อไปได้เก็บหลวงพ่อไปได้โดนดึงโดยด็อกเตอร์นะฮะโดนดึงโดยโดยด็อกเตอร์ แพนด้าเดินถอยออกมาแล้วครับผมหลังจากที่เก็บ kill ไปได้ชิวๆนะครับ ออกกอฟสโตนออกตัวบีสฮาร์มาก็น่าจะต้องออกเป็นกระจกยาตะโททับหน้าทบไปอีกหนึ่งนะฮะเก็บทามเบนไม่ได้โดยแพนด้าเมาเนียมและแมทแมนถูกเก็บไปโดยอารูน่านะครับ แม่หัวพอสมควรโอ้โหโดนแล้วโดนแล้วไม่ไม่เห็นมีใครสนใจใยดีเลยตายไปนะครับ แหมน่าสงสารอารูน่าถ้ามีรูนเฮดแต่เขายังเข้าไปให้โดนดึงโดนโดนดึงโดนดูดนะครับเจ็บๆไป เป๊ปยังยังไงต่อเป๊ปยังไงต่อ นะครับโอ้ตอนนี้ทางแพนด้านี่ได้ออกไอตัว พิกโกเบนมาแล้วฮะได้กระจกมาหนึ่งชิ้น มาดูซิเรียบร้อยได้เป็น Icon of Goddess นะครับผม แน่นอนว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งพระแม่นั่นเองอ่าเป็นไงล่ะออกเลยอ่าแคมบอกมึงมึงออกมึงออกไปเลยถ้ามึงไม่อยากเล่น อุ้ยอุ้ยเอาแล้วแพนด้ามาแล้วงัดแล้วก็ทืบหน้าหลวงพ่อหนึ่งที่ทุบไปเรียบร้อยแพนด้าเก็บมาทางมาท่าไปนะครับ วาชีฟใส่ skill ใส่เดินหนีแพนด้าพยายามเดินหนีอยู่ เดินหนีอยู่นะฮะแพนด้ายังไม่ได้ใช้ติเลยครับทั้งเกม มาแล้วนะครับ โอเคตีหวาดทิ้งในฝั่งนู้นแพนด้ายังคงรออยู่อยู่ที่ป้อมฮะรอเพื่อนเปิดก่อนแล้วแพนด้าค่อยตามเพราะจะรอล้านนั่นเองชั่วร้ายจริงๆครับ Pandamonium ตัวนี้ตีเข้าไป Pandamonium ยังหวดคลิปอยู่หวาชีพก็มองหาศัตรูแม่ไม่เข้าสักทีฮะเสียไปเลยแพนด้าช็อตแพนด้าช็อตแพนด้ายังไง พัดกระโดดแล้วกระโดด stun เอาไปหนึ่งทีโอ้โหกระโดดตีมั่วโอ้โหเก็บไปสองตัวนั่นคือมาท่าแล้วก็ทางเมกเบลนนะทุบ ulti ใส่โอ้โหโดนโอ้โหเก็บไปสามตัวยังสวยสามตัวยังสวยยังไงสามตัวยังสวยไงวาชิปวาชิปโดนอยู่วาชิปโดนอยู่ โดนหนีเดินหนีแล้วฮะ น่าเดินหนีแล้วโอ้โห งัดมากระโดดกระทืบหน้าทีทีหนึ่งสองสาม ไม่ได้นะครับโดนเก็บไหมไม่โดนนะครับผมโอ้โหเก็บไปสี่ตัวแพนด้าเก็บไปสี่ตัว นะฮะทางแมสแมนมาแมสแมนก็เดินหนีไปแล้วนะครับผมแหม แพนด้าก็กดเลือดนะครับพอมีไอคอนในการฮิวเลือดฮิวมานาอยู่ไม่ต้องกลัวนะครับแหมเลือดพุ่งกระจุยกระจายเลยไม่ต้องกลับบ้านกลับช่องกันแล้วจังหวะนี้ด็อกเตอร์มาแล้วด็อกเตอร์จะเอายังไง ด็อกเตอร์มาแล้วเป๊ปเข้าไปเป๊ปเข้าไปกระโดดกันเทียบไม่ได้รัดนะครับเสียดาย มาแล้วปึ๊บแมทแมนมาทุบแมทแมนหนึ่งแมทแมน walk หนีไปแล้วนะครับแหมไม่ได้ kill เลย เสียจังหวะไปนะครับเมื่อกี้ มาต่อที่เกมกลางน้ำกันดีกว่านะครับ ฝั่งนู้นโอ้โหเมดเบนมา แข่งกับเขายิงเมดเบนครับว่าการยิงเขาค่อนข้างจะแรงขึ้นมากโอ้โดนท่าของ ตัววาชีฟนี่ก็เจ็บนะครับ ไปลุยจะเอาไงจะเอาไง รอฝั่งนู้นมานะครับ รอฝั่งนู้นเดินล้ำแดนมาหน่อยแล้วก็จะอัด skill ใส่หน้าศัตรูทันที ที่แปดต่อสิบห้าห่างกันทั้งหมดสิบสามตัว skill สวย ว้าวหลวงพ่อปาท่าหนึ่งใส่โดนทั้งไนฮาวโดนทั้งคีปเปอร์นะครับ ไนอ่าแม่นไม้ทำการดีนายป้อมไปเห็นว่าเกะกะนะครับช็อตเข้าไป แพนด้าไปงัดหลวงพ่อมาอีกแล้วกระโดดกระทืบนะหลวงพ่อทีนึงปุ๊บหนึ่งสองสามสี่ช็อตโอ้โหปาบ้องล้าทันนะฮะ เนื่องจาก เนื่องจากมีเป๊ปคอย combo โอ้โหโอ้โหเมกเบนโดนทุบโดนเก็บไปโดยแข้งนั่นเองเฮ้ย โอ้โหด็อกเตอร์ทำการเก็บแข้งไปได้นะฮะจังหวะนี้จะเอาไงดีจะเอาไงดีจะเอาไงดีทุบให้ งัดขึ้นแล้วก็โดนทำไม่โดนนะครับผมแม่น่าเสียดายวาซีทำการทุบทุบไปโอ้โหด็อกโอ้โหด็อกเตอร์ยังเข้ามาไถได้นะโอ้โหด็อกเอาแล้วโดนแมทแมนเก็บไปนะครับทางแพนด้าเมาเนียม เจ็บๆคันๆเลยนะครับผม ตอนนี้แพนด้าก็มีอันนี้อยู่ สามพัน แล้วนะฮะ เงิน สามพัน เขาจะออกอะไรมาเป็นชิ้นต่อไป ออกขวานมาดูท่าจะออกฮาร์ดไม่ก็บัตรบลอนนะครับผมเกมนี้ โอ้โหโอ้โหโดนสับแหลกโดนเมดบนสับแหลกนะฮะ มาแพนด้ามาแล้วไม่ต้องกลัวนะเพื่อนๆแพนด้ามาแล้ว เวลสิบเอ็ดนะครับของโคตรเยอะเลยแพนด้าเวลแค่นี้ไป แพนด้าเดินเดินเดินลุยนะฮะไม่ไม่ได้กลัวนะครับมีกระจกแล้วก็อึดพอสมควร โอ้โหยับเมกเบนยับนะครับด้วยความหิวดู double damage ของเขาเอามาดิโอ้โหหลวงพ่อปลายนั่นใส่ก็ร้อนๆนะครับ ก็ร้อนแป๊บเดียวนะครับผมไฟไฟแทบไม่ได้สะกิดอะไรตัวแพนด้าเลย ผมพ่อมันเดินทำไมทำไมมันเดินเก่าจังวะ ตีหน้าอยู่ทีนึง ไปแล้วจ้าโอ้โหจริงๆเป๊ปน่าจะเปิดจังหวะเมื่อกี้นะครับผมโอ้โหมามาก็กระโดดทำหน้าทุบ ทุบหนึ่งสองสามสี่โอ้โหเมกเบนเมกเบนโดนเมกเบนโดนแข้งเก็บไป แข้งเก็บเมกเบนแล้วก็แมสแมนไปนะฮะโอ้โหปาช็อตอีกแล้วเจ็บนะครับผมเจ็บ โอ้โหมากันแล้วถั่ว ได้คำนี้ว่ามามาเลยโอ้ด็อกเตอร์รีพาวเซอร์กระโดดกระทืบด็อกเตอร์แม่หลวงพ่อสปีดให้ด็อกเตอร์ได้นะครับจังหวะนี้รอดไปโอ้โห แน่นอนฮะทางฝั่งนู้นเก็บได้โอ้โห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 แพนด้าเก็บทางเมสเบนไม่ได้ หนีฮะหนีครับหนีโอ้โหอัน ulti ใส่ไปเลยนะครับผมมาทุบให้ ทุบหน้ารัดนะครับ ในหาวก็จะกะล้าทันทีอัพสองมาแล้วนะครับผม skill หนึ่ง skill สี่เต็มแล้วนะครับจังหวะนี้ ไป รอของมาส่งหน้าจะเป็นของอะไรเอ่ยเราจะมารอลุ้นกัน อ่ะมาส่งแล้ว เฮ้ย ได้เหรออัพเรื่องมาก่อนนะน่าจะเป็นบัตรร้อนนะครับเนื่องจากออกเจ้าตัว อ่าบอลติ้งแฮมเบรนนะครับผมเอาไว้ อือหือกระทืบหน้าไปหนึ่งทีทุบหนึ่งโอ้โหหลวงพ่อทำการอัดอัดให้ทุกอย่างหลวงพ่อหลวงพ่อมีอะไรประเคนให้ทั้งหมดสวย ไปแล้วแพนด้าเก็บแมนแมนไปไนท์เฮาเก็บเมเบน วาชีฟวาชีฟงงโดนโอ้แข้งเก็บไปหนึ่งตัวอือหือด็อกเตอร์ทำการเก็บแพนด้าไปแล้วนะฮะ มีการใส่ปีกให้ด็อกเตอร์ด้วย โอ้โหล่วงนะฮะโอ้โหไนท์ฮาวไล่ยิงอือหือ ไนท์ฮาวไม่ใช่ไม่ใช่ไล่ยิงไล่ขวนนะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหไนท์ฮาวโดดลัดอีกแล้วอย่างแม่น มาแข็งหนีไม่รอดนะครับทางแมทมาเก็บแข็งไปได้ แพนด้าเก็บ double damage ได้แล้วนะครับน่ากลัวจริงๆเขามี double damage damage ที่สองร้อยเจ็ดสิบห้า เรียบร้อยนะครับ งัดมาแล้วก็กระทืบไปหนึ่งทีทุบ ทางของแพนด้ามอลเนียมทำการเก็บอาชีพไปเก็บเก็บไอตัวเมกไปหนึ่งตัว หลวงพ่อกำลังยืนแอ๊กแอ๊กงงๆนะครับผมหลวงพ่อไปไหนหลวงพ่อสวัสดี โอ้โหเก็บเป๊ปเก็บเมกเบนไปได้นะฮะกระโดดกระทืบไม่โดนงัดมางั้นหลวงพ่อมาทุบหลวงพ่อ โอ้โหหลวงพ่อกระโดดหนีพ่อหลวงหลวงพ่อทำการกระโดดหนีใส่ปีกให้ตัวเองด้วยทุบให้ทุบให้โอ้โหโอ้โหพันโอ้โหแข็งนะฮะมาลัด มามาลัดตัวแพนด้าไปนะครับผมทุบโคเด็กจากอารูน่าซัดหน้าไปหนึ่งทีโอ้ด็อกเตอร์กำลังยำเพื่อนเรา กระโดดกระทืบด็อกเตอร์ทุบหนึ่งโอ้โหโคตรแรงแพนด้ากระโดดทืบแล้วทุบหนึ่งทียำไปครึ่งหลอดตายไม่ ไม่ตายนะฮะกระโดดทุบหนึ่ง ulti ใส่ไปเลยนะครับผมโอ้โหโอ้โหยับมีการมีการออก skill กันยับยับนะฮะเกมนี้โอ้โหมาดิครับโอ้โหแพนด้ากระโดดหนีไม่รอดนั่นเอง อัพเป็นสองนำไหม อัพสองมานะครับ ต่อไปจะออกเป็นชิ้นอะไรต้องรอติดตามชมนั่นเองไป แพนด้าก็ซื้ออ่า home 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 homing stone นะครับผมเพื่อ warp ป้อมนั่นเองอุ้ยตีวาร์ดทิ้ง ฝั่งนู้นได้ปักหวาดรอนะครับโอ้ยเป๊ปมาเป๊ปมาเป๊ปตายไหมเป๊ปไม่น่ารอดเป๊ปไม่น่ารอดแพนด้ามาแล้วแพนด้ามาแล้วจ้าทุบให้โอ้โหทุบให้ทุบด็อกเตอร์หนึ่งทีสามทีสวยงามเป๊ปไม่รอดนะฮะ ทุบให้หนึ่งทีทุบให้หนึ่งทีโอ้โหโคเด็กจากอารูน่าทุบไปทุบไปทุบไป วาชิมงงวาวาชิมยังงงอยู่วาชิมยังงงอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นทุบทุบสองทีเก็บวาชิมไปกระโดดกระทืบด็อกเตอร์ด็อกเตอร์แดนหนีไม่ได้ ทางไหนฮาวโดดตบหลังนะฮะกระหลบหนีไป งัดมาหลวงพ่อมา หวัดดีหวัดดีครับหวัดหวัดดีครับเมกเบนเมกเบนสับอยู่ทุบเมกเบนทุบเมกเบนเมกเบนไม่เป็นไรเดินหนีเนื่องจากการโดน burn mana กระทืบเมกเบนเป๊ปเก็บเมกเบนไปได้หนึ่งตัวนะครับสวยงามตามท้องเรื่องมาแล้วมาแล้ว วาชิมามาไหมไม่มานะฮะ เนื่องจากกลัวโดนย้ำนั่นเอง ดูซิว่าแพนด้าเขาจะออกอะไรอีกหนึ่งชิ้นนะฮะตอนนี้ ค่อยๆไปช้าๆนะครับ แพนด้ามาฝั่งนี้แล้วนั่นเองเดินลุยนำหน้ากับเปปเบิลเลยนะครับผมแหม่สองตัวที่ยังอยู่ อ่าแพนด้าเดินถอยเดินทึกๆถอยๆนะฮะเนื่องจากก็ไม่กล้าเข้าไปตัวยังไม่หนาพอเอาดิให้ stun มาดิสวยกระทืบหน้าเมกเบนโอ้โหหลวงหลวงพ่อช่วยเมกเบนได้โดน โดนทางเอ่อตัวด็อกเตอร์ดูดไว้ ไม่รอดเดินหนีกันเจ้าละวันเลยนะครับจังหวะนี้เดินหนีกันเจ้าละวันเลยนะฮะโอ้โหโคเด็กจากอารูน่า ฉีดไปหนึ่งที แมทแมนถึงกับร่วงนะ วาชีมาวาชีมากระโดดกระทืบหน้าด็อกเตอร์ด็อกเตอร์เอาไงทุบนี่ไงทุบไปหนึ่งทีโอ้โหทุบทุบโอ้โหไม่รอดโดนวาชีเก็บไป ตีเข้าไปโอ้โหอารูน่าบ้องด็อกเตอร์เก็บไปสองตัว ถือว่าเขาเริ่มเอาคืนแล้วฝั่งนั้นนะครับมา แพนด้าออกอะไรเอ่ยไม่ไม่เห็นนะฮะดูซิ อุ้ยได้บัตรบลอมหนึ่งชิ้นย้ายของมา เขาเขาเขาจะออกเขาจะออกอะไรมานะแต่ว่าเงินยวบไปนะฮะจากสามพัน ผมก็ไม่เห็นนะครับว่าเขาว่าเขาออกอะไรมา ไป เรียบร้อยเห็นเมฆเบงกับหลวงพ่อมาเธอร์นะครับเป๊ปจะเอาไงเป๊ปมีรูนวิงวอลจะเอาไงเอาแล้วเอาแล้วฝั่งนี้ยำแล้ว ทุบให้ทุบหนึ่งสองสามไม่ไม่ไม่เป็นไรนะฮะฝั่งนั้นทุบให้ถึงกับร่วงแมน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 มันยังไงแมนมันยังไง ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์แดนหนีด็อกเตอร์แดนหนียังไงต่อโอ้โห เรียบร้อยโดนไนท์ฮาวเก็บไปได้นะทุบโอ้โหเป๊ปทุบโอ้โหทุบหลวงพ่อหนึ่งสองสามสี่โอ้โหหลวงพ่อกด skill ทัน ไม่รอดโอ้โหเก็บไว้โอ้โหโดเมกเบงเก็บไปครับแพนด้าบอลเนี่ยปาหนึ่งสอง โอ้โหปาบอลได้แค่สองทีปาบอลได้แค่สองทีแต่ทีที่สามอะโดนฮะแต่ไม่ตายแหมน่าเสียดายแทนอารูน่าจริงๆสกอร์ฝั่งริเจนอยู่ที่หกสิบเอ็ดต่อสี่สิบสี่นะครับ แพนด้ามี heart เพิ่มอีกหนึ่งดวงนะครับ ถึกเลือด สี่พัน แล้วนะครับ โคจะถึกโอ้โหอารูน่าไปอารูน่าไปอารูน่าไปให้เขา kill นะฮะ เหมือนเป็นการไปแจกย่อมๆดีๆเนี่ยเจ็บปวดไหมเจ็บปวดขึ้นมาทันทีเลยครับ วาชีพนำมา วาชีพมาแล้ว วาชีพมาแล้วหลวงพ่อหลวงพ่อยังไงหลวงพ่อยังไงหลวงพ่อยังไง เดินหนีกันก่อนนะฮะเนื่องจากมาสองคนก็ก็ไม่ชัวร์นะครับ หลวงพ่อยังไงเป๊ป เป๊ปเดินหนีหลวงพ่อเป๊ปโดนยำเป๊ปโดนยำโอ้โหโดนด็อกเตอร์ดึงเอาไว้นะครับเจ็บพันคันทุบให้เอาเฮ้ยลำมั่วเลยให้ทุบทุบหนึ่ง ทุบสอง ตายนะครับโดนให้เขาตบตายทุบให้ทุบไปทุบหนึ่งทุบสองโอ้โหโอ้โหโอ้โหเบเบโจเกียจงแค้นกับแพนด้ามอเนี่ยพอสมควรไม่รอดนะฮะ โดนได้ไปแต่ที่เจ็บๆงั้นเลยยิงไว้โอ้โหโดนโคเด็กจากวาชิไปหนึ่งทีแคลงล่วง โอ้ออกเป็นค้อนมาเขามือเขาเจาะ บี เค บี หรือเจาะเกราะหรือเจาะอะไรสักอย่างนะฮะจังหวะนี้ หลวงพ่อโดนโคเด็กฉีกเข้าหน้าไปทีคันๆเลยครับ ไปกันแพนด้าวิ่งมาแล้ว ทุบเข้าไป ทุบเข้าไปอ่ามี creeper มาก็ทำการหวด creep นะฮะไม่มีทางว่าหวด creep เอาเลเวลเอาเงินไป อุ้ยอุ้ยวาชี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 กูเห็นมันอยู่ กูเห็นมันอยู่ทุบให้ทุบให้ตีหนึ่งสองสามสี่ล่วง วาชีพล่วงด้วยน้ำมือของแพนด้าเมาเนียมนะครับผม อลูน่าวิงวอล์กไปแล้วอลูน่าวิงวอล์กไปให้แล้วอลูน่าวิงวอล์กไปแล้วเนื่องจากมีวาเกิดขึ้น หลวงพ่อทำไรงัดหลวงพ่อมากระโดดกระทืบมาหลวงพ่อตีลงไปทุบทุบหลวงพ่ออันติใส่หลวงพ่อไปหนึ่งสองดีดใส่หลวงพ่อ โอ้โหแมทแมนยำกันเละนะฝั่งนู้นก็ โอ้โหโอ้โหโอ้โหด็อกด็อกเตอร์ทำการแดนหนีไปเรื่อยๆนะครับผมไม่รอดไม่ไม่ใช่ไม่รอดไม่ตายสักทีทุบหนึ่ง ทุบให้หนึ่งสองสามสี่สวยโอ้ดึงอีกแล้วโอ้โหโดดใส่วาชีเดียวหลังฉีกไปเลย เป๊ปยังไงเป๊ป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 โอ้แต่ตันสั้นนะครับผมไม่โดนนะแหมเป๊ปแหมเสียดายจัง เพิ่งติ๊กให้กลับบ้านกลับช่องนะครับแบบว่าบ้านไอ้บ้านช่องกลับบ้างก็ได้ ไม่ต้องมาฟาร์มตลอดหรอก แพนด้าไม่ยอมนะเนื่องจากมีกระจกอยู่ ตรงนี้เลือดฮิวถึงแปดสิบ หกสิบแปดจุดเจ็ดเลยนะครับเลือดเด้งเร็วมากสำหรับแพนด้าเมาเนียมในครั้งนี้ ดูสิ ทุกสิบชาร์จต่อวินาทีหลังจากศัตรูเมื่อไม่รับความเสียหายผลของไอเทมนั้นจะส่งผลต่อร่างแยก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ว้าวโคตรเจ๋ง ถ้าเกิดเรามีร่างแยกไอ้นี้ก็จะแชร์ไปให้ทั้งมา สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะหรือประมาณสามหน่วยสามหน่วย damage ใช่เหรอ จำไม่ได้นะครับผม มาดู ตอนนี้มีมีจอเกาะเวลสองแล้วนะครับแพนด้าเมาเนียมน่าจะเอาไว้จัดการศัตรูในหนึ่ง combo นั่นเอง สวยงามตามท้องเรื่อง ที่ผมก็วิ่งวนอยู่แค่ในป่าตรงนี้นะครับผมรอศัตรูออกมาเฮ้ยหลวงพ่อ สวยคืบหลวงพ่อไปทุบให้ทุบโอ้โหแพนด้าเก็บหลวงพ่อไปได้หลวงพ่อหนึ่งทุบหนึ่งสองสามสี่ทุบทุบ ทุบให้ล่วงไปโอ้โหโอ้โหโอ้โห เก็บแมทแมนกับวากับเจ้าตัวอะไรไปได้สักตัวนะฮะส่วนให้เขาเก็บวาชีพไปนั่นเองล่วง เจ้าก็เวลสามมาส่งแล้วนะครับกำลังให้นกบินมาอยู่ ทุบป้อมไปเลยเพื่อนทุบไปเลยทุบไปหนึ่งล่องป้อมแตกไป ไอ้ได้ก็ถึกพอสมควรถ้าเนื่องจากมีห้างมีกระจกมีอะไรต่างๆมากันเยอะแยะพอสมควรสตันแล้วก็โยนเข้าไปเตะเอาไปแล้วเอาแล้วเอายังไงต่อเอายังไงต่อ เดินเข้าบ้านกันหมดนะครับแหม่ เฮ้ยวาชีพวาชีพงัดวาชีพเป็นหนึ่งทีกระทืบหน้าทุบหนึ่งสองสามโอ้โหแข็งรัดอย่างสวย เท่ล้าอย่างเทพล้าล้าอย่างเทพภาษาที่บ้านเรียกว่าล้าอย่างเทพมาดิไม่รอดโดนเสกเป็นไก่เป็นไก่แล้วโดนยำจนเละเลยนะครับ แหม่น่าเสียดายทำแพลด้าเมาเนียมจริงๆฝั่งนู้นก็ จัดการกับ creeper อยู่นะเพื่อไม่ให้ creeper ลุกล้ำเดินลุกล้ำเดินไปถึงป้อมของเขาครับ แพนด้าเกิดมาแล้วขายอะไรออก อ่าขาย power supply ออกอะไรเอ่ยออกเป็นกันเว้ยนะครับผมน่าจะกันในส่วนของตัวด็อกเตอร์กับวาชิมนะครับค่อนข้างแรง โอ้โห วาชิมโดนโดนยำเละเป็นไก่เลยนะครับ สกอร์ของแพนด้าเนี่ยยี่สิบสองสิบและช่วยเหลือสามสิบสามดูสิ โอ้มากสุดทั้งของทีมเองและทีมฝ่ายตรงข้ามนั่นเอง ไปยำมันโอเคเตะโอ้โหบิงหนี โอ้โหด็อกเตอร์ด็อกเตอร์แล้วนะด็อกหนึ่งสองอือหือแพนด้าเก็บด็อกเตอร์ไปได้นั่นเองจังหวะนี้ แมนแมนมาแล้วแทงยิงกับแบ็คแมนแมนแมนไนฮาวโดดกระโดดร้านนะครับ ฝั่งผมก็ตีป้อมเข้าไปตีป้อมเข้าไป ตีป้อมเข้าไปไม่หยุดยั้งกันนะครับกะจบบ้านกันเลยจบจบได้หรือเปล่าจบได้จบไปแล้วนะครับผมอ่าโอเค ฝั่งนี้ก็กำลังไล่หัวกันอยู่นะฮะสักสางแค้นของต้นเกม เอาละครับผมสำหรับ part นี้ก็ต้องไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับฝากสนับสนุน PYCSRJ ไว้ด้วยนะครับผมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยเดี๋ยวต่อไปผมจะมาเล่นตัวไหนกันเดี๋ยวเราจะมาตามดูกันนะครับสำหรับ part นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยกันสวัสดีครับ